สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Ford ที่เคยขายในประเทศไทย เอาตั้งแต่สมัยปลายยุค เก้าสิบ เอ้ยไม่ใช่ดิ กลางๆยุค เก้าสิบ ขออภัยนะครับ กลางช่วงยุค เก้าสิบ เนี่ยคือมันจะมีสองตัวแทนจำหน่ายก็คือ New Era กับยนตกิจนะครับ ที่แบ่งให้เนี่ยจะเป็น Ford ของเอาอันแรกเลย Ford ยุโรปก่อนนะครับ อย่างเช่นรุ่นนี้ก็จะเป็น Taurus นะนำเข้าโดยยนตกิจนะครับ ทางฝั่งของยนตกิจเนี่ยจะนำเข้า Ford พวกยุโรปเป็นต้นนะครับ ส่วน Ford ที่สองเนี่ยจะเป็น Ford ญี่ปุ่นก็คือ New Era นั่นเองนะครับ จะนำเข้าพวกรถเก๋งขนาดเล็กหรือขนาดกลางเป็นต้น แต่จะเป็น Ford ที่พื้นฐานมาจากรถญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ ณช่วงนั้นนะ โดยจะแบ่งเป็นสองฝ่าย แล้วก็ขายในประเทศไทย แต่ว่าก็ไม่ค่อยดังมากเท่าไหร่ในแต่ละรุ่นนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะมีรุ่นไหนบ้าง เราก็ไปรับชมกันเลย คันแรกนะครับ คันที่เป็นยอดนิยมในยุค เก้าสิบ ในช่วงนั้นเนี่ย ก็จะเป็น Ford Aspire นะครับ โดยฝาแฝดของมันที่เอาไปสานต่อจาก Ford เนี่ย ก็จะเป็น Kia Avera นะ ซึ่งคันนี้นะครับผมจะนำเข้าจากประเทศเกาหลี ประกอบโดยเกียร์มอเตอร์ของเกาหลีนั่นแหละนะครับ โดยจะนำเข้าทั้ง New Era กับยนตกิจเลยนะครับ จะมีสองโฉมก็คือ สาม ประตูกับ ห้า ประตู แต่บางประเทศยกตัวอย่างเช่นไต้หวันเนี่ยก็จะเป็น สี่ ประตูด้วยก็มีนะครับ หรือเกาหลีเนี่ยก็จะเป็นอเวล่าโฉมซีดานนะครับผม แต่ในบ้านเราเนี่ยที่เคยขายจะมีแค่ สาม ประตูกับ ห้า ประตู ดีไซน์เนี่ยด้วยความที่มาขนาดนี้จะมีความโค้งมนบวกกับความน่ารักสปอร์ตไปในตัวนะครับ ยอดขายก็ถือว่าใช้ได้อยู่ช่วงหนึ่ง แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าหายากมากนะครับ ถ้าเป็นสภาพแบบเดิมๆ ยิ่ง สาม ประตูเนี่ยก็ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่นะครับ ขอเท้าความก่อนว่าถ้าเป็นสเปคยนตกิจมาขายเนี่ยมันจะมี nameplate ด้านหลัง จะมีคำว่ายนตกิจนั่นเอง จะแปะในช่วงของฝาท้ายรถนะครับผม พวก Ford Escort Aspire เป็นต้นเนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์ยนตกิจก็คือตัวแทนจำหน่ายนั่นเองนะครับ ส่วน New Era เนี่ยก็จะเป็นนำเข้า Ford ญี่ปุ่นเกาหลีนะครับผม ไปดูรุ่นที่สองนะครับผม รุ่นที่สองเนี่ยจะเป็นฝั่งของ New Era นะครับ อย่างที่บอกก็คือ New Era เนี่ยจะนำเข้า Ford ที่เป็นพื้นฐานจากญี่ปุ่น รุ่นนี้ก็จะเป็น Ford Telstar นะครับ โฉมนี้น่าจะเป็นโฉมที่สามนะครับผม พื้นฐานเนี่ยถ้าดูดีๆนะ มันจะเหมือน Mazda Cronos หรือรหัสของมันเนี่ยรุ่นก็จะเป็น หกสองหก นั่นเองนะครับ ในบ้านเราเนี่ยเท่าที่ดูนะจะมีแค่โฉมซีดานกับลิฟต์แบ็กห้าประตู คันนี้จะเป็นโฉมซีดานนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Liftback ห้า ประตู ซึ่งแน่นอนว่ามันหายากกว่า Mazda แน่นอนนะครับผม นำเข้าอยู่แค่ไม่กี่ปีนะ ก่อนหน้าก็เคยนำเข้ามานะครับผม เป็นรุ่นที่เก่ามากอยู่พอสมควรเลย ก็คือโฉมนี้เลยเป็นโฉมแรกสุดเลยนะครับ พื้นฐานเนี่ยจะมีความเป็น Mazda สูงมาก อย่างเช่นตัว หกสองหก นะครับผม โฉมนี้ก็จะเป็น Liftback นะ แต่ว่าด้วยความที่ไปซ้ำกับ Mazda ในบ้านเราเนี่ย ยอดขายก็เลยดูไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะครับ หายากกว่าต้นฉบับ หรือไม่ก็พอๆกันนะครับ ส่วน Ford ตัวนี้เนี่ย Telstar โฉมนี้ก็ทิ้งช่วงไปไม่ได้ขายไทยนะครับ นำเข้ามาก็เป็นโฉมนี้ซะแล้ว แต่ว่าหายากกว่าตั้งเยอะนะครับผม อะไรเนี่ยสามารถใช้กับ Mazda ได้ ต่อไปจะเป็นฝั่งของยนตกิจก็คือ Ford Escort นั่นเองนะครับ Ford Escort เนี่ยจะนำเข้ามาแค่สองโฉมก็คือ Liftback ห้า ประตูแบบในภาพนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นโฉมซีดานสี่ประตู อ่ะ คันนี้จะเป็นโฉมซีดานสี่ประตูที่มีคนหนึ่งถ่ายมานะครับผม ซึ่งขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับ ยุคนั้นผมเกิดไม่ทันนะ คือผมสงสัยว่า Ford Escort เนี่ยถ้าเป็นโฉมซีดานเนี่ย สมัยนั้นคือจะเป็นแท็กซี่แบบเลเซอร์ด้วยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆครับถ้าเป็นสภาพเดิมๆเนี่ยจะมีโลโก้ยนตกิจติดมาด้วย ในบ้านเราถ้าจำไม่ผิดนะจะนำเข้ามาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น ซี เทค สิบหก วาล์วในรุ่นใหม่ที่เปิดตัว ส่วนตัวคือดีไซน์เนี่ยมันจะมีความเป็นยุโรปมากขึ้น จะไม่มีความเป็นญี่ปุ่นแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ ดีไซน์เนี่ยคือจะออกแนวเป็นออสเตรเลียยุโรปมากขึ้นนะครับ ตามสไตล์ของพวก ยู เค หรือออสเป็นต้นเลยนะครับ จะมีความเป็น feel แบบนี้เลยนะฮะ แต่ในบ้านเราเนี่ยจะขาดตัวที่เป็น wagon ไปนะครับ จะนำเข้าเป็นโฉม Liftback ห้า ประตูเป็นต้น และก็ซีดาน ต่อไปจะเป็นฝั่งของ New Era ก็คือ Ford Laser ใครจะคิดว่า Ford Laser มีมานานแล้วไม่ใช่แค่ปี สองพัน นะครับ แต่ว่ามันไม่ดังครับ มาดังในช่วงหลังๆนะครับผม โฉมนี้ที่จะมาพูดถึงจะเป็น Ford Laser โฉมที่สอง แพลตฟอร์มเดียวกับ Mazda สามสองสาม Familia เป็นต้น ดีไซน์เนี่ยจะออกมาใกล้เคียง แต่ยอดขายเนี่ยจะสวนทางกันเลยนะครับ จะเปิดตัวเนี่ยในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถ้าจำไม่ผิดนะ เปิดตัวในช่วงนั้นเลย แต่ว่ายอดขายถือว่าไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะครับผม ปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าหายากกว่า Mazda พอสมควรเลยนะครับ ตอนนั้นเราต้องยอมรับว่า Ford มันไม่ค่อยดังมากเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนปัจจุบันที่มันจะดังเปี้ยงป้าง โดยเฉพาะ Ranger Raptor เป็นต้นนะ แต่ตอนนั้นก็ถือว่าดัง อย่างเช่นกระบะเนี่ย ก็คือ Ford Marathon นะครับ แต่ยอดขายเนี่ยก็ถือว่าพอไปได้ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็หายากกว่า Mazda พอสมควรเลย แต่ก็พอเจออยู่บ้างนะครับ พอเห็นคนใช้กันอยู่บ้างนะ ถ้าเป็นรถเก๋งอ่ะคือขายไม่ค่อยได้หรอก แต่ถ้าเป็นกระบะเนี่ยอันนี้คือก็พอไปได้นะ เพราะว่าเมืองไทยก็อย่างที่รู้กันก็คือเป็นเมืองรถกระบะนะ ต่อมานะครับในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เนี่ย จะออกโฉมที่สามมานะครับผม โฉมที่สามเนี่ยถ้าเป็นในบ้านเราถ้าเกิดทันนะ มันจะเคยเป็นแท็กซี่มิเตอร์นะครับผม จะนำเข้ามาแค่โฉมซีดานสี่ประตูอ่ะคือโฉมนี้เลยนะครับ จะเจาะกลุ่มในช่วงของแท็กซี่มิเตอร์มาใหม่ๆนะครับ แท็กซี่เขียวเหลืองเป็นต้นนะ หรือไม่ก็เป็นสีแบบนี้สมัยก่อนเจอเยอะมาก โฉมที่สี่เนี่ยจะเป็นโฉมนี้นะครับผม ในช่วงนั้นนะครับผมทาง New Era เนี่ยจะนำเข้ามาสามโฉมได้แก่โฉมสามประตู สี่ประตู ห้าประตูเป็นต้น แต่ที่ขายได้ในบ้านเราเนี่ยจะเป็นโฉมสามประตูกับห้าประตูนะ ดีไซน์ทั้งกระจังหน้าความสปอร์ตเนี่ยคือมันจะมาจัดเต็มเลยนะครับ แต่โฉมห้าประตูเนี่ยก็ยังหายากกว่าโฉมสามประตู สามประตูเนี่ยคือคนน่าจะเล่นเยอะสุดแล้วนะครับ โฉมห้าประตูเนี่ยคนก็ยังเล่นพอเยอะอยู่เช่นกัน สองโฉมเนี่ยจะมีความสปอร์ตไปในตัวนะครับ แต่ก็หายากพอๆกันนะครับผมถ้าเป็นในปัจจุบันนะ เอาเป็นว่าถ้าเยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นสามประตู ส่วนกระจกด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดมันแตกขึ้นมา คงไม่ต้องสืบว่าจะหาจากไหนมาใส่ดีนะครับ ส่วนห้าประตูเนี่ยก็ถือว่าพอเจออยู่บ้างนะ แต่ว่าก็นานๆทีนะครับผม ในบางประเทศอย่างเช่นไต้หวันฟิลิปปินส์เนี่ยจะใช้ชื่อไม่เหมือนกัน ภายในภายนอกทุกอย่างเนี่ยคือจะเหมือน Mazda หมดนะครับ Ford ทุกตัวถ้าเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยเก๋งของมันเนี่ยส่วนมากกระบะเก๋งพื้นฐานจะเป็น Mazda นะครับ ก็ตามชื่อก็คือ Ford ญี่ปุ่นนั่นแหละ โฉมซีดานสี่ประตูเนี่ยประเทศไต้หวันจะใช้ชื่อว่า Ford Vieta นะครับ ฟิลิปปินส์ก็จะเป็น Ford Link นะครับผม ส่วนในประเทศไทยเนี่ยโฉมซีดานจะหาดูยากมากๆนะครับผม แต่ก็เคยเจอเห็นในโบชัวเนี่ยมีขายอยู่ แต่ว่าด้วยความที่ไปซ้ำรอยกับ Mazda เนี่ยยอดขายก็เลยสวนทางเกิดขึ้น ชะตากรรมไม่อาจจะหลีกเลี่ยงนะครับผม ยอดขายเนี่ยถือว่าน้อยกว่า Mazda เกือบทุกรุ่นเลยถ้าเป็นของ Ford นะ ไหนจากบริการหลังการขาย ต่อไปนะครับ Ford Mondeo โฉมนี้เนี่ยจะเป็นโฉมตั้งแต่ถ้าเปิดตัวในครั้งแรกของยุโรปนะจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ แต่บ้านเราเนี่ยเท่าที่ขายเนี่ยจะเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นต้นนะครับ จะมีสองโฉมก็คือซีดาน แฮชแบ็ก ห้า ประตู แวกอน ห้า ประตูเป็นต้นนะครับผม ดีไซน์เนี่ยจะเหมือน Ford Telstar นะ แต่ว่าปัจจุบันน่ะก็ยังพอเจอกว่า Telstar อยู่บ้างนะครับ แต่ว่าก็หายากพอกันนะ เครื่องยนต์เนี่ยจะมีตั้งแต่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด สองจุดศูนย์ และก็ สองจุดห้า เป็นต้นนะครับ จนกระทั่งมีโฉมที่สองออกมานะครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสาม กระจังหน้าจะถูกปรับใหม่แต่ยอดขายก็เหมือนเดิมคือ ไม่ค่อยจะดีมากเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากชื่อชั้นยังไม่ค่อยดีนะ ไม่เท่ากับตอนนี้ ต่อไปก็คือ Ford Festiva นะครับ คันนี้คือจะเก่ากว่า Aspire หน่อยนะครับผม ดีไซน์เนี่ยคือจะเปิดตัวในช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับ ในบ้านเราเนี่ยเท่าที่ขายน่าจะเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ดีไซน์ภายนอกจะเป็นฝาแฝดกับ Mazda หนึ่งสองหนึ่ง สเปคยุโรปเป็นต้นนะครับ สเปคนี้คือจะขายเฉพาะฝั่งยุโรปและก็บางประเทศในโซนนั้นนะครับผม ต่อมาก็จะมีเกียร์พลายของประเทศเกาหลีใต้ แต่บ้านเราเนี่ยจะนำเข้ามาแค่ สาม ประตูกับ ห้า ประตู สี่ ประตูจะไม่มีจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ สำหรับตัวซีดานเนี่ยจะใช้ชื่อว่า Ford Festiva Beta นะครับผม ส่วนตัวแทนจำหน่ายในบ้านเราเนี่ยจะมีทั้ง New Era และก็ยนตกิจนะครับ ต่อไปจะเป็น Ford Granada นะครับผม ที่สุดของความหายากในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ปีที่นำเข้ามาผมไม่ทราบว่าปีอะไรนะ แต่ว่าเท่าที่ขายเนี่ยจะเป็นยนตกิจในฝั่งของ Ford ยุโรป รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นออกแนวรถครอบครัวขนาดใหญ่ของ Ford ในยุโรปนะครับผม จะมีความเป็นเชอร่าและก็ Escort ผสมรวมกันอย่างลงตัวนะครับ ในบ้านเราเนี่ยเท่าที่ขายจะเป็นโฉมซีดาน สี่ ประตูเท่านั้น เป็นโฉม เอ็ม เค ทรี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยจะถูกแทนที่ด้วย Scorpio ต่อไป อันนี้ก็คือที่สุดของความหายากในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ Ford Taurus นั่นเอง ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยน่าจะเป็นยนตกิจนะครับ เพราะว่าเป็น Ford ฝั่งยุโรปเลย ยุโรปแท้เลยนะครับ แบบเนี้ยนำเข้ามาเนี่ยน่าจะช่วงกลางยุค เก้าสิบ นะครับ หายากมากๆ จะมีทั้งรถทูตแล้วก็รถที่เป็นสเปคออสเตรเลียนำเข้ามานะครับ ดีไซน์จะมีความโดดเด่นตั้งแต่นอกจนถึงภายในนะครับ จะมีการออกแบบที่ครอบคลุมมากขึ้นมากกว่ารุ่นก่อนหน้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง คันนี้จะเป็นช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ ในบ้านเราจะเป็นรุ่นพวงมาลัยขวานะครับ เป็นเวอร์ชั่นส่งออกไปออสเตรเลีย ที่อยู่ในประเทศไทยก็คือโฉมนี้เลย หน้าตาเนี่ยจะหยิบยืมมาจาก Mercury Sable เป็นต้น เป็นเก๋งที่ขนาดใหญ่ที่สุดของ Ford และก็หายากมาก บางประเทศจะเป็นสเปคอีกสเปคหนึ่ง ซึ่งในประเทศไทยจะเป็นเท่าที่เห็นเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับนำเข้ามา ก็ถือว่าหายากพอสมควรแล้ว คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เป็นการเจาะจงเกี่ยวกับ Ford เก๋ง Ford ที่ทำตลาดในประเทศไทยนะครับนำเข้าโดย สอง ตัวแทนจำหน่ายอย่างเช่น New Era และก็ยนตกิจเป็นต้น ฝั่งของ New Era เนี่ยจะเป็นฝั่ง Ford ญี่ปุ่น เกาหลี ยนตกิจเนี่ยก็จะเป็น Ford ของยุโรป เกาหลีก็มีเช่นกันนะครับ คลิปนี้ถ้าเกิดข้อมูลบางรุ่นเนี่ยผิดพลาดประการใด สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เพราะว่าผมหยิบยกมาเยอะมาก ผมก็เลยลืมบางช่วงก็มีนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้า กับรายการ Car Story ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ